สงครามการค้าและเทคโนโลยีรอบใหม่ระหว่างสหรัฐและจีนผลักดันทองโลกทองไทยทุบสถิติอีกแล้วครับ แต่อีกด้านหนึ่งโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังทอดสะพานให้จีนอยู่ไม่ได้ถึงขั้นตัดเยื่อใยนะครับ วันนี้ 13 ตุลาคม 68 ราคาทองคำของไทยปรับเพิ่มขึ้น 400 บาท รูปพรรณขายออกบาทละ 63,300 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 62,500 บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทรัมป์เขามีการโพสต์แบบฟาดงวงฟาดงาเลยครับ โกรธมากที่จีนเนี่ยจะมีการจำกัดการส่งออกแร่หายาก ทรัมป์ก็เลยประกาศว่าจะขึ้นภาษี 100%มีผลในวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 นี้ รวมถึงจำกัดการส่งออกซอฟต์แวร์ด้วย แล้วยังไม่พอครับ ยังมีปัญหาเรื่องการจัดเก็บค่าธรรมเนียมเรืออีกนะครับสหรัฐอเมริกาเขาประกาศก่อนครับ ว่าจะจัดเก็บค่าธรรมเนียมเรือจากจีน แล้วจีนก็ประกาศตอบโต้ เอาแบบหมัดต่อหมัดตาต่อตาฟันต่อฟันเหมือนกัน ว่าจะมีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมเรือของสหรัฐในทุกรูปแบบที่มาเทียบท่าในจีน แล้วมีผลในวันเดียวกันเป๊ะเลยครับ คือวันที่ 14 ตุลาคม 68 ปรากฏว่าล่าสุดนี้ครับโดนัลด์ทรัมป์โพสต์เอาไว้ในวันนี้ 13 ตุลาคม 68 ทรัมป์เขาบอกเลยว่าคือไม่ต้องห่วงเรื่องจีนนะ ทุกอย่างจะเรียบร้อยดี เขาเคารพประธานาธิบดีสีดีครับ แล้วก็เพิ่งมีช่วงเวลาที่เลวร้าย ซึ่งก็เชื่อได้ว่าจีนก็ไม่ต้องการภาวะเศรษฐกิจตกต่ำสำหรับประเทศของเขา และสหรัฐอเมริกาก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วทรัมป์ก็มีการยืนยันด้วยว่าเขายังไม่ได้ยกเลิกการนัดพบกับสีจิ้นผิง ในการประชุมเอเปกที่ประเทศเกาหลีใต้ ช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้นะครับ ขณะเดียวกันวันนี้ตอนบ่าย 3 โมงตามเวลาของไทย กลุ่มฮามาสจะปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลครับ ซึ่งทรัมป์อยู่ระหว่างการนั่งเครื่องบิน Air Force One ไปเป็นสักขีพยานด้วยนะครับที่ประเทศอิสราเอล แล้วจากนั้นทรัมป์ก็จะเดินทางไปต่อที่อียิปต์เพื่อหารือเรื่องข้อตกลงสันติภาพในฉนวนกาซาต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทรัมป์ก็ยังคงเดินหน้าพยายามจะสร้างสันติภาพอยู่ แม้ว่าจะชวดรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพของปีนี้ไปแล้วก็ตาม แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้สร้างความผันผวนอย่างหนักต่อสารพัดสินทรัพย์นะครับ อย่างตลาดหุ้นของสหรัฐเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ร่วงแรงครับ ส่วนช่วงเช้าวันนี้ตลาดหุ้นเอเชียก็ร่วงแรงเหมือนกันประมาณ 1-2% แต่ว่าตลาดหุ้นไทยเราปิดทำการ ด้านราคาทองคำตลาดโลกทุบสถิติทำจุดสูงสุดใหม่ครับ Gold Spot ไปแตะอยู่ที่ 4,060 เหรียญ แล้วจากนั้นก็ย่อลงมากำลังสู้ชีวิตแถวแถว 4,040 ถึง 4,050 อยู่นะครับ ส่วนราคาทองคำของไทยก็ทุบสถิติครับ เงินบาททรงๆตัวอยู่ที่ 32 บาท 60 กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองยังไงบ้างครับ กับแนวโน้มทองโลกทองไทยแล้วก็ตลาดหุ้นขณะที่จีนและสหรัฐเริ่มกลับมาหึ่มๆเตรียมทำสงครามการค้ายกที่ 2 กัน หรือเป็นเพียงแค่กลอุบาย เพื่อใช้ในการสร้างอำนาจต่อรองก่อนจะเป็นการหารือระดับผู้นำของทรัมป์แล้วก็สีจิ้นผิงช่วงปลายเดือนนี้